ใครมีผัวใครมีเมียใครมีเพื่อนก็แล้วแต่นะนี่มันคือพื้นฐานของชีวิตมนุษย์เลยนะ วงกลมของเราอันนี้คือวงกลมของเรานะ อันนี้คือวงกลมของเขา วงกลมสองวงเราคบกันเพื่ออะไรเพื่อเอาสองวงนี้มาซ้อนกันไม่ใช่เหรอเราต้องการที่เราทำความรู้จักฉันและเธอถูกปะล่ะฉันรู้จักเธอเธอรู้จักฉันถูกไหมดังนั้นเวลาที่เราคบกันสุดท้ายแล้วสองวงมันจะเกิดการ intersect กันตรงกลางอันนี้คือของฉันอันนี้คือของเธอ อันนี้คือของเราพื้นที่ตรงกลางนี้เป็นพื้นที่ของเราค่ะดังนั้นเราจะต้องรู้ด้วยว่าอีกคนนึงรู้สึกยังไงในฝั่งของเธอเธอต้องรู้สึกว่าฉันรู้สึกยังไงด้วยในฝั่งของฉันฉันต้องนึกถึงความรู้สึกของเธอด้วย และเราจะมีตรงกลางน้องมายเป็นคนขี้เหงามากน้องมายเป็นคนที่ต้องการความอบอุ่นมากดังนั้นฝั่งนี้ถ้าเขาเป็นผู้ชายของเราจริงๆถ้าเขารักเราจริงๆเขาจะนึกถึงความรู้สึกของเราและพยายามมาอยู่ในวงกลมของเรา เขาจะยกตัวเองมาอยู่วงกลมของเราได้ ในขณะที่เราเองถ้าเรารักเขาจริงเราจะนึกถึงความรู้สึกของเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูเอาแต่ใจเกินไปเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงวะ เขาต้องอยู่กับคนที่เอาแต่ใจมันไม่น่ารักเลย เราจะเอาแต่ใจตึงความรู้สึกของกูคนเดียวเลยแล้วเขาอ่ะ แปลว่าเราไม่ได้ยืนบนพื้นฐานของวงกลมตรงกลางเลยเหรอ เรายืนอยู่บนวงกลมของฉันฉันรู้สึกอย่างนี้เธอต้องทำตามใจฉันอย่างเงี้ย ผู้ชายคนนี้จะนอกใจได้ง่ายขึ้นไหมเป็นแฟนที่ดีหรือเปล่านึกถึงความรู้สึกเขาจริงหรือเปล่าแฟนที่ดีคืออะไรแฟนที่ดีคือคนที่นึกถึงความรู้สึกของคนอีกคนนึงว่าฉันลดทอนของฉันครึ่งนึงเธอลดทอนของเธอครึ่งนึงแล้วมันจะมาเจอกันตรงกลางไม่ใช่ว่าฉันจะตึงอยู่งั้นฉันต้องได้ถูกใจตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาไม่คิดถึงความรู้สึกเราถ้าเขาไม่คิดถึงความรู้สึกเราเท่ากับว่าเขาไม่ใช่แฟนที่ดีแล้วจะต้องยอมรับยังไงคะมึงมีอยู่สองทางถ้ามึงยังอยู่และเขายังซ้อนอยู่กับคนนั้นมึงยังอยู่ มึงก็พลาดแล้วเพราะมึงจะเจ็บปวดต่อไปเรื่อยๆแล้วเราเองไม่เอาตัวเองออกมามีคนที่ดีกว่าหรือมีคุณค่าในตัวเองบ้างถ้าเรายังนั่งอยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่การยอมรับนะนั่นไม่ใช่นะอันนั้นคือการหลอกตัวเองแต่ถ้าเรายอมรับจริงๆมันคือการที่เข้าใจว่าเขามีคนอื่นเพราะฉันไม่ดีอย่างไร1 2 3 4 5ดูตัวเองด้วย อย่าสักแต่ว่าดูของเขาอย่าสักแต่ว่าโทษคนอื่น อย่าเข้าข้างตัวเองนะต้องด่าตัวเองให้ได้ด้วยนะถ้าตัวเองยังด่าตัวเองไม่ได้จะไม่เกิดการพัฒนาอะไรเลยนะเพราะคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาด่ากูทั้งนั้นน่ะดังนั้นเราต้องด่าตัวเองให้เป็นเพื่อพัฒนาตัวเองไง เราไม่ดีตรงไหนหรือเปล่า ถามตัวเองดีๆก่อน ให้ชัดก่อนบางครั้งที่เขาไปมีคนอื่นเราทำความเข้าใจนี่ไงทำความเข้าใจเขาว่าทำไมเขาถึงมีคนอื่นแล้วเขาอาจจะต้องการโมเมนต์ไหนที่ผู้หญิงคนนั้นมีหรือเปล่า ถ้าเขาต้องการผู้หญิงคนนั้นจริงอ่ะเราก็ต้องปล่อย คุณพ่อน้องไม้น่าจะขาดบางอย่างจากคุณแม่เรา ซึ่งนิกกี้ไม่รู้ว่าคืออะไร ไม่รู้ว่าน้องไม้เห็นหรือเปล่า บางทีแม่เราอาจจะขาดตกบกพร่องหรือเปล่า
อืมอันนี้หนูไม่ค่อยรู้ด้วย
ใช่ไง เห็นไหม เราไม่รู้อ่ะ ดังนั้นน้องไม้ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินพ่อให้พ่ออยู่กับแม่นะ นิกกี้บอกว่าน้องไม้ไม่ควรจะเลิกกับแฟนคนนี้ แต่แฟนคนนี้ซ้อมน้องไม้ทุกวัน แล้วนิกกี้บอกว่าเขาก็เป็นคนดีนะ น้องไม้ไม่ควรจะเลิกกับแฟนคนนี้ ทำไมน้องไม้ไม่อดทน คนที่รู้คือน้องไม้กับเขาป่ะ คือน้องไม้เป็นคนคบเขา
ใช่ค่ะ
น้องไม้โดนกระทืบทุกวัน น้องไม้อยากจะเลิก น้องไม้อยากจะมีคนอื่น แต่นิกกี้บอกว่าน้องไม้ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ เพราะน้องไม้กับแฟนแต่งงานกันแล้ว สมมติที่ต่างเหมือนแม่กับพ่อ แต่งงานกันแล้วมีลูกกันแล้วตั้ง3คน น้องไม้ไม่ควรจะไปมีกิ๊กนะ แต่น้องไม้รู้ว่าบางอย่าง น้องไม้ไม่ได้ถูกเติมเต็ม ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เคยให้ความรู้สึกดีกับน้องไม้เลย น้องไม้อยากจะหาคนที่เข้าใจน้องไม้แค่ต้องการคนเข้าใจน้องไม้ น้องไม้จึงไปมีคนอื่น คนที่รู้คือคนที่ไปมีคนอื่น คนคนนั้นต้องเป็นคนรู้ป่ะน้องไม้ เราไม่ใช่พ่อ เราไม่มีสิทธิ์ตัดสินพ่อแบบนั้น ว่าทำไมพ่อไม่เห็นพ่อก็ทำได้ทำไมพ่อไม่ทำ ดังนั้นจังหวะเนี้ยน้องไม้เลิกตัดสินพ่อตัดสินครอบครัวก่อนว่าครอบครัวต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ บางทีอ่ะมันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เชื่อมกันอยู่บางทีมันก็ทิ้งยากเลิกยากเหมือนกันเนาะและไหนจะความรู้สึกเราอีกเลิกยากอันนี้เข้าใจได้เนาะถ้าเขาไม่ได้นึกถึงความรู้สึกเราเลยล่ะนั่นคือคนที่ไม่ใช่คนที่พร้อมสำหรับเราเขานึกถึงแต่ตัวเองเป็นหลักการที่เรามีแฟนมันจะต้องนึกถึงตัวเองด้วยไม่ใช่ฝืนใจจนทำตามความรู้สึกคนอื่นอย่างเดียวไม่ใช่ความรู้สึกของฉันยังต้องได้ถูกเติมเต็มน้องไม้ต้องได้ถูกเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองด้วยความรู้สึกของเราตั้งไว้เคารพความรู้สึกของเราด้วยนี่ฉันความรู้สึกวงกลมของฉันยังต้องอยู่นะในขณะที่เรามีแฟนเราจะต้องเห็นความรู้สึกของแฟน ทีนี้ความรู้สึกของเรามันตั้งอยู่ได้แต่ต้องลดทอนเพื่อที่จะเอาความรู้สึกของเขาเข้ามาเติมเต็มในพื้นที่ของเรา